สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางอ่าจากปู่ป่าช้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทาง เพื่อนบ้านมือแรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นของปู่ป่าช้านะคะ บ่แม่นของคนขับรถเด้อพี่น้องคะของคนขับรถนี่อาจสิตามอีกรอบหนึงคือหกโมงแลงนะคะพี่น้องเอาแนวทางของปู่ป่าช้าเพื่อนบ้านมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะ
เจริญพรเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่ฟังรายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก ตลอดทั้งต่างประเทศและในประเทศแต่ส่วนมากเอ่อเดี๋ยวนี้เริ่มมาแล้วคือประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาว เริ่มมาหลายแล้วโทรมาตัวหนังสือมัน
ค่ะ
ตัวเลขมันหลายกว่าประเทศเฮาเด้หลายแต่ประเทศนอกนั่นขาประจำเขาเจ้าเขาเจ้าใส่ลายเป็นหลักเด้อโยม เขาเจ้าใส่ลายเป็นหลัก แต่ว่าสำหรับประเทศไทยก็คงสิฟังอยู่แต่ว่าบัดนี้บอกก่อนจักหน่อยว่า เอ่อมีคนก็มีคนไล่มาหาหลวงปู่ว่าหลวงปู่คอยเอาเลขคนขับรถหกโมงแลงอย่างเดียวบัดนี้ซุ่มเขาเจ้าอยากได้ก้อนก็มี
ค่ะ
เอออยากได้ที่หลังก็มี ฉะนั้นหลวงปู่ก็สิเลยบอกเลขของหลวงปู่ก่อนเลขเป็นเลขลาวพัฒนาเนาะ
ค่ะ
ลาวพัฒนามื้อวันที่ เอ่อสามเอ็ด มกรา วันศุกร์พอดีเนาะ
ค่ะ
ก็บอกโยมจะหน่อยว่า เลขของหลวงปู่นี่ยักษ์สิแม่นคือของเลขคน คนขับรถบุ ก็อยู่นำกันนะแต่ว่ามันมันเป็นคนบ่คือเฮานะคนบ่ค่อยเว้านำคนเป็นจังไดบุแต่ว่าใส่ง่ายถูกด่ามือหลายเทื่ออยู่
อ่า
แล้วก็จีคุยพร้อมเพราะว่าเขาโอนเงินมาให้ เอ่อ เอฟ ซี โอนเงินมาให้แกโดยตรงก็มีแต่ว่าโอนเข้าบัญชีหลวงปู่น่ะแต่หลวงปู่ก็ให้ ให้ให้ไปเลยตามตามตามรายการน่ะถ้าบ่ให้มันก็สิด่าหลวงปู่อีก
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
เอาจิเด้อวันที่สามสิบเอ็ดมื้อนี้เป็นลาวพัฒนา สองทุ่มยี่สิบห้านาทีออกแน่นอนแต่ว่ามื้อนี้ฮู้แล้วว่าเลขออกแน่นอนก็หลวงปู่ก็เลยว่าอยากบอกสำหรับญาติโยมเลยก่อนก็แล้วกันเอาสามโตเลยเนาะแต่แต่ไปตัดเสร็จแล้วเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออ คันเอาสี่โตเลยก็ได้หลวงปู่ก็ให้สี่โตคือกันนะผู้ลางคนก็อยากได้สี่โตเพราะว่าเอ่ออยากเล่นสี่โตมันมันได้เงินหลายกว่าปะนะ
ค่ะ
ลาวพัฒนาประจำวันที่ เอ่อ สามสิบเอ็ดมกราคมนี่ สองทุ่มสิบห้านาทีออกก็ให้ไปเลยให้สี่ตัวเลยสี่สามหกสี่
สี่สามหกสี่ค่ะปู่
เออถ้าเป็นสามตัวก็เท่ากับเล่นสามหกสี่สามหกสี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เล่นสี่ตัวก็บอกง่ายว่า คันเล่นข้างล่างก็เล่นสี่สามคันเล่นข้างบนก็สามหกสี่ นี่คือของหลวงปู่ปราสาทเด้อแต่ว่าของคนขับรถต้องรอหกโมงแลงมันจังสิให้เพราะว่า มันมันมันสิเฮ็ดหลังจากไปรับนักเรียนเรียบร้อยแล้วรับลูกมาเรียบร้อย แล้วมันก็สิมาคำนวณคำนวณแล้วมันก็สิไปถามผีปราสาทนำผีหลอกกับผีหลอกว่า
อืมค่ะ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ออกแน่นอนมันก็จึงบอกแต่เฮานะถ้าบ่ ถ้าถ้ามันบ่ออกผีหลอกก็ว่าบ่แม่นดอกมันก็เฮ็ดอยู่หั่นล่ะจนได้ได้เลขสามตัวนะ
ค่ะโอ้ค่ะปู่
อันนั้นก็เลยบอกทุกผู้ทุกคนว่าคันเจียวเลขลาวพัฒนาผู้ภาษาก็เอาไปเลยสามหกสี่ นะถ้าเอาสี่ตัวก็สี่สามหกสี่เด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะค่ะ
อ่ะขอขอข่าวว่าแค่นี้
แต่ว่าของปู่คะ
แล้วก็เอ่อส่วนว่าญาติโยมทุกผู้ฮะ
อ่าแต่ว่าของปู่บางหนึ่งหันปู่ก็ให้เก้า เก้าศูนย์แปดมันก็สุยคือกันนี่ตัวแต้มหนึ่งเดียวเองเนาะค่ะปู่ ของปู่นั่น
มันก็แต้มเดียวแต่ว่าตอนนี้คนขับรถมันยังบ่เฮ็ดมันมันเฮ็ดยามมื้อแลงแล้วก็ไปอยู่นำผีหลอกยามแลงมันมันกับผีตัวก็ว่าตรงๆอ่ะเท่ากับมันเป็นสัปเหร่อเพราะว่าคนคนนี้มันใช้ง่ายแล้วก็เป็นคนขยันจักหน่อยนะ
เออ อืมค่ะค่ะ
อยู่นำหลวงปู่นี่สิบกว่าปีซ้ำยี่สิบปีน่ะไปมันอยู่นำขันบอกเจ้านี่นะ
ค่ะ
เออเอาฉะนั้นก็ขอบอกญาติโยมจักหน่อยว่ามื้อนี้ของหลวงปู่ก็สามหกสี่เด้อ นะ
ค่ะ
คันอยากได้คันอยากได้สี่ตัวก็เอาสี่สามหกสี่กันเส้นเนาะ
ค่ะ
ตัดเล่นเอา ท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน ฟังรายการแล้วเอ่อตอนนี้ก็ สมุนไพรเรื่องผาก็รู้สึกว่าทยอยมาตลอดเบิ่งแล้วรวยเบิ่งแล้วรวยบอกขอ ขอถามในราคาหลวงปู่หลวงปู่ก็บอกว่าบ่ตัวน่ะบ่แพงแต่ว่าให้มันดีอีหลี แต่เช้ามานี่ก็สี่ห้าขวดแล้วมาเอานะ
อันเพิ่นว่าอันสรรพคุณอันเป็นอิหยังแหน่เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาจั่งซี้ได้บ่คะปู่
ขอขอ ขอให้ อันเจ็บแข้งเจ็บขานี่ขอให้ ย่างบ่ได้มาเลยเดี๋ยวนี้เลยคันบ่ย่างทวนๆมาหา ย่างปวดแข้งปวดขานี่นวดลงไปนวดหายเลยล่ะปะนี้ผู้ลางคนก็เอ่อสุภาพเอ่อสตรีผู้ลางคนเพิ่นก็ไปพาเนาะไปพามดลูกหรือว่าเฮ็ดหยังมาสิ
ค่ะ
เพิ่นก็เจ็บหลายมาไทยกัดเช่าแล้วก็ผู้ลางคนเป็นโรคกระเพาะสามารถกินได้หาย
อืม ค่ะ
นะโรคริดสีดวงทวารสิกินก็หายเพราะว่าเนื่องจากของหลวงปู่มันมีสองสูตรสูตรกินกับสูตรท่านะสูตรนวด
ค่ะ
ฉะนั้นมาเอาจากกะเหรี่ยงโดยตรงเลยเพราะว่า กะเหรี่ยงพระกะเหรี่ยงเขาเจ้ามีวีซ่าเหตุด้านนี้รักษาคนป่วย
ค่ะ
ทั้งหมดเดี๋ยวนี้สะพัดเบิ่งแล้วรวยเป็นประชาสัมพันธ์มาเดี๋ยวนี้สี่ร้อยกว่าคน รู้สึกว่าหายไปสามร้อยกว่าคนเหลือบ่ถึงร้อยนี่ตอนนี้ที่ยังบ่หายนะ
อ๋อ
รายงานมาได้บันทึกไว้ฉะนั้นได้บุญทุกคนนั่นแหละได้บุญทั้งเบิ่งแล้วรวยก็ได้กุศลได้บุญอยู่ดอกเพราะว่าได้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์หลวงปู่ได้ปัจจัยมาหลวงปู่เหลือมากก็หลวงปู่ก็ซื้อที่ซื้อดินมาถมที่มองได้สร้างกุฏิ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนสิจากไปมือแรกนี่อย่าลืมเด้อหลวงปู่ว่าสร้างให้สามหกสี่ คันอยากได้เอ่อที่ตัวก็เอาสี่สามหกสี่เนาะ
ค่ะ
ขอจบแค่นี้ขอจะเลื่อนพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ แนวทางเพื่อนบ้านมือแรงอันนี้เป็นของปู่ป่าช้าเอ่อเป็นของปู่ป่าช้านะคะบ่ทันได้แม่นของคนขับรถนะคะ พี่น้องคะของคนขับรถนี่เฮาต้องท่าหกโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อหกโมงแลงนะคะเราเราของคนขับรถเนี่ยเราสิไปคำนวณก่อนแล้วก็เราก็สิไปถามผีในปราสาทว่าตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่ หกโมงเฮาจังค่อยท่าถ้าเอาของคนขับรถอันนี้เอาของปู่ป่าช้าไปพิจารณาก่อนค่ะแนวทางของปู่ค่ะมีสี่ สาม หก สี่ สาม หก สี่แล้วก็สี่ สามของปู่ป่าช้างวดที่ผ่านมานี่ก็ปู่ละให้หนึ่งเก้าศูนย์แปดนะคะพี่น้องคะหนึ่งเก้าศูนย์แปดก็ผิด ผิดหม่องแปดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอัน ไอ้เก้าศูนย์นี่ของปู่แล้วก็มาอยู่นะคะแต่ว่าหม่องผิดหม่องเนี่ยหม่องแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากปู่ป่าช้านะคะแนวทางเพื่อนบ้านมื้อแลงนี้ ชุดนี้เป็นของปู่ป่าช้าก่อนนะคะแต่ว่าของคนขับรถนี่ต้องท่าหกโมงเดี๋ยวสิติดตามให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดสิติดตามให้นะคะพ่อแม่พี่น้องจังไดกะชุดนี้ของของปู่ป่าช้าเนี่ยให้นำไปพิจารณาเบิ่งแนวทางของปู่ป่าช้าแล้วก็คักคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางนะคะในคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ